วางก็ได้
ตัวนี้อ่ะตัวนี้วูดเบเกอร์ได้อยู่ ตัวนี้ไม่ได้เล่นสไน ไป
ไอเดียวแม่มึงอะ
อ่า
แม่มึงอะ
ส่งผู้สาวไปไหนมั่ง
แม่งปะหน้าฮาแต่หัวลงค้างว่ะ เงาไปเงาเงาไอ้สัส แม่ฮาเดินไก่ไปแม่งบ่เอาอ่ะ พอฮาเดินมาปุ๊บอ่ะหันมาแล้วฮาเห็นมือลอยขึ้นมาปะหน้าฮาเรียบร้อยเลย
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
เหี้ย
ตายแล้ว เป็นฮาโป๊เพลหีบ่
โอ้ ขอบอกเฮ้ยเยะบังเอา
เนี่ยได้
ได้ปืนแล้ว
เลย
เว้ย
ยังคูลดาวน์อยู่
เออมาตอนไหนเนาะ
อยู่ชั้นสอง
Double kill.
ตายยัง
ตัวรวมตัดอะเลยตัวบน
Wipe out.
มาตี
ทำส่งไปตัว
ซ้ำซ้ำเป็นอะอ๋ออ๋ออ๋อ ซ้ายมีเธอ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ซ้ายมีตัว
ของอยู่นี่
ตรงคลังแสงอะ แล้วเพิ่งยิงเปิดจุดไปเมื่อกี้ วิ่งไปมั่งไงเนี่ย โอ้ M4 3เดียว
นี่ว่า
<laughs> ไอ้สัส
หาบาเลตด่วนเลย
บนเขามีตัวเธอขวามือ
ตรงที่เบอร์หนึ่งอะ
เดี๋ยวขวาขวา กูได้ยินเสียงขวาวิ่ง
คนบ้ากินควาย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ลงมาดีกว่า เฮ้ยมันแจกเบอร์โทรแต่ว่า มันแจกเบอร์โทรตัวเองสวัสดีครับนะ
Quadra kill.
หนึ่งแผ่นละ
ช่วยด้วย
นั่น
พี่บ่าวรีบไปทำไมนอ
อ๋อไม่มีดาบราชาฉันเอ้ยไม่มีดาบราชัน มันติดราชาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ดาบราชันอันนี้มันราชาเฉยเลย
เออ มันติดพูดแบบนั้นไปละไอ้สัส
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
มาพี่โฟเอ้ยพี่โฟเฉย พี่เฟรม
โอ้ย พี่โฟแล้วล่าสุด เล่นกับเขาบ่อยเกินไงน้องกูเนี่ย
ไปที่คลังแสง
บริการพี่เอ้ย
ของอยู่นี่
มาเดียวมาเดียวกูมา
อืมเร็วที่ผ่านเลยนะมึงอะ
กูรอแล้วกูรอแล้วน้อง
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เอาเก็บเสียงไว้
อ๋ออ๋ออ๋อ เก็บเสียงไอ้สัส
เราเป็นสิบเลย
เพื่อนตายอะไรไอ้เหี้ย มีเหลี่ยมปะ
นี่คือแล้ว
ของกูมี มึงเข้าบ้านไป อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู ไอ้สัส
เอ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้มาร์คสไนด์
เออ แต่ไม่รู้ตรงไหน ไม่หลับหรือเปล่า
น่าจะแน่ดอก สวยงามเลย
จอดได้เฮียมาก
Dominating.
มึงเห็นหุ่นเมื่อกี้ไหมของใครวะ น้องไฟฟ้าค่ะ
Unstoppable!
แค่มีตัวละคิวกู
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เพื่อนหน่อยเร็ว เฮ้ยเฮ้ย
ขอของหน่อย
เฮ้ยเร็ว ไม่ตะไนกูไอ้เหี้ย มันอยู่นอกวงนะไอ้มันอยู่ที่ศพกูอ่ะมาเร็วมาเร็ว มันเก็บศพผมอยู่พี่
ขอของหน่อย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้วพ่อมึงฮะ เชี่ย
โอ้ย กูชุบมึงได้นะแต่ว่ากูไปกูน่าจะตาย ออกทันอยู่มั้ง
ทันทัน
กูเห็นเครื่องดีดขวามือ
พี่เบอร์หนึ่งพี่เบอร์หนึ่งจับสไนอยู่ไหมผมขอได้ไหม
หลังหลัง
Rampage!
กูรักเป้เนี่ยกูจะตาย เฮ้ยมีรถมีรถมีรถ ซ้ายมือซ้ายมือระวัง
เอ้ยเอ้ยพี่เบาพี่เบาพี่เบา
ไอ้เหี้ยกูตาย
ไม่ปืนเหี้ยเลยวะ
Killing spree!
Killing spree.
เล่นกันนอกวงเลย
กูก็ว่าอยู่กับแม่แรงชิบหายพ่อหนุ่มขายล็อกนี่หว่า
เหรอ โอ้ย
แล้วพี่คิดไงมาขับรถจี๊ปแล้วเนาะ
<laughs> เดี๋ยวจบตอนนี้กูไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวกูมา
เออ
อืม เฮ้ยซ้ายมือมีพี่
หลังพี่หลังเปิดแล้วมันเปิดแล้ว บนมีพี่ยัดระเบิดยัดเลยสวยงามนั่นแหละนั่นแหละเออ
โดนตัวเอง
เฮียขี่แบบอาวุธทั้งหลายแม่งเอาเขาไม่อยู่
<laughs> จริง อยู่บนหัว
โอ้โห อย่างนี้สิลูกพ่อ
ลงลงฝั่งโน้น หลังมันจะไม่มีเหรอวะ นั่นไงไอ้เหี้ยกูพูดยังไม่ทันขาดค
นี่ เอาดิระเบิดหัวแตกปัง
ำไม่วิ่งก็ตายอ่ะ เอ้ยมีตัวยิงแล้ว ตรงนั้นดาว พี่เอาข้างหลังเลย
เดี๋ยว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 อะไรนะพี่เล่นอะไรเนี่ย
<laughs>
อ๋อพี่จะโชว์ของว่ายาพี่เยอะ
อืมตรงใต้สะพานก็มีนะ ที่ใต้สะพานยิงได้อะ
เฮ้ยไอ้เช่นนี่มันก็เปิดโดนเยอะแยะที่
โอ้ย
ไงล่ะถ้ายิงลูกพี่กูเยอะเป็นไงล่ะ เรียงอะดิ
อืมมีตัวลาดเหรอ
Killing spree.
อ๋อไม่ใช่คนละตัว
เบอร์เฮ้ยไอเบอร์โทรเดิมมันยังมีอยู่ มันยังอยู่มันยังอยู่
อืมวิ่งแล้ววิ่งแล้ว อืมไอ้เหี้ยนั่นไง
ใช่ใช่ไอตัวนี้แหละ นั่นแหละไอตัวเบอร์โทรอ่ะ
<laughs> เอ้ยยิงมุมบักไอ้เหี้ย อืม ถ้าไอ้เฮียนี่ยังอยู่อะองค์โคตรเป็นใจเลย
มีอยู่สองหน่วยเอง ระเบิดยัดตุ้มตั้มตุ้มต้องขีปนาวุธ ไอ้ปืนทะลุไอ้วอลพี่
เฮ้ย
ขอของหน่อย
เดี๋ยวอีกตาเดียวกูก็จะขึ้น6,000เอ้ย6,700เออ เอ้ยไม่ใช่7,000